เกิดดราม่าขึ้นในโลกโซเชียลนะคะกับสมาชิกของครอบครัวทองเจือ คนแรกคือลูกสาวคนกลางนะคะน้องมิย่าทองเจือค่ะ ที่ก็มีภาพเจ้าตัวเนี่ยไปร่วมงานปาร์ตี้นะคะของศิลปินชื่อดังอย่างเจพาร์คเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยชาวเน็ตเนี่ยมาทวงถามนะคะเพราะว่างานนี้ระบุไว้ว่าผู้เข้างานต้องอายุเนี่ย ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป โดยยังมีภาพที่น้องมิย่านะคะก็ร่วมเฟรมกับคุณฟลุคเกริกพล แล้วก็ลูกชายน้องอาชิ รวมไปถึงนักแสดงหนุ่มหล่อไบรท์วชิรวิชญ์ค่ะ ซึ่งผู้โพสต์ระบุข้อความไว้นะคะบอกว่าเรื่องเข้างานไม่แน่ใจว่าเข้าได้ยังไง แต่คือมิย่ายังไม่ สิบเจ็ด และเซย่าก็ยังไม่ ยี่สิบ ก็เข้างานแบบฉ่ำอยู่นะ แล้วก็ยังมีอีกโพสต์นะคะที่บอกว่ามิย่าอายุ สิบเจ็ด แล้วเข้างานที่จัดในคลับที่มีเจพาร์คอะไรนั่นได้หรอ งงมากดราม่าถัดมานะคะเป็นเรื่องของลูกชายคนเล็กน้องโรเตอร์ค่ะ โดยชาวเน็ตออกมาโพสต์คลิปน้องโรเตอร์นะคะลูกชายของคุณพีท ทองเจือ ซึ่งหลายคนมองว่าลูกสาวสองคนของพี่พีทเนี่ยนะอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ แต่ว่าน้องโรเตอร์ ซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กสุดทำไมขับรถได้นะคะ ถ้าขับในสนามเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่ แต่คลิปที่วิจารณ์อยู่นี้คือคลิปของน้องโรเตอร์ขับรถบนทางด่วน ซึ่งก็มีผู้ใช้รถคนอื่นๆเนี่ยใช้ถนนอยู่ด้วยนะคะซึ่งก็ยังมีบางเสียงที่เข้ามาคาดเดาเรื่องคลิปขับรถบอกว่ารูปสุดท้ายวิ่งร้อยบนทางด่วน คุณพีทอาจจะให้น้องโรเตอร์ถ่ายคลิปให้ก็ได้ค่ะ ใครจะไปรู้ นอกจากนี้นะคะยังมีการขุดภาพที่มิย่าถ่าย เอ็ม วี โดยถูกตั้งคำถามว่าจริงๆมิย่าอายุ สิบห้า สิบหก เองไหมอ่ะทำไมถึงสามารถถ่าย เอ็ม วี ขับรถแบบนี้ได้เลยหรอ โดยทางทีมข่าวนะคะได้ติดต่อไปทางคุณแม่ของน้องๆเพื่อสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ แต่ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้ แล้วก็เข้าไปดูใน อินสตาแกรม ของคุณพีท ทองเจือนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้ครอบครัวเนี่ยก็พาไปเชียร์น้องโรเตอร์แข่งรถที่เกาหลีอยู่ งานนี้คงต้องรอให้พวกเขาออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้งค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ